ทีนี้จากสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมทำให้หลายคนตั้งคำถามไปถึงการบริหารจัดการท้องถิ่นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของอบจ.เองเนี่ยว่ามีอำนาจในการดูแลจัดการเรื่องนี้แค่ไหนและบรรยากาศในเวลานี้หลายพื้นที่ก็มีการเลือกตั้งนายกอบจ.กันด้วยคราวนี้เราคงต้องมาดูกันนะคะว่าเฉพาะในนครศรีธรรมราชเนี่ยก็เพิ่งเลือกไปนะคะจบไปเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาและเมื่อวานนี้ก็มีการเลือกนายกอบจ.ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพชรบูรณ์แล้วก็นายกอบจ.ที่ตากด้วย สัปดาห์หน้าก็จะต้องจับตาไปที่สนามอุบลราชธานีด้วยเพราะว่าแข่งขันกันดุเดือดมากจริงๆช่วงนี้เราชวนมาดูกันหน่อยว่าบรรยากาศของการเลือกอบจ.ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการจัดการท้องถิ่นหลายๆเรื่องเนี่ยบรรยากาศในที่นั่นเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างและการแข่งขันในทางการเมืองมันดุเดือดมากน้อยแค่ไหนนะคะคุณผู้ชม มาดูคะแนนอย่างไม่เป็นทางการกันก่อนนะคะหลังจากการเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากชัยชนะรอบนี้นะถือว่าเป็นของบ้านใหญ่นางอัชราทวีเกื้อกูลกิจนะคะหรือว่ารองจอยได้คะแนนไป 92,466 คะแนนนะคะซึ่งนางอัชราเนี่ยเป็นอดีตรองนายกอบจ.ตากด้วยเป็นภรรยาของอดีตสสตากแล้วก็เป็นลูกสะใภ้ของอดีตนายกอบจ.ตากที่ลาออกจากตำแหน่งไปนะคะส่วนคู่แข่งก็คือคนนี้ค่ะพันตำรวจโทอนุรักษ์ซึ่งหรือว่ารองเอสนะคะก็เคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมาก่อนด้วยได้คะแนนไปทิ้งห่างพอสมควรนะคะ 82,749 คะแนนส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนายอัครเดชทองใจสดซึ่งเป็นแชมป์เก่า6สมัยใกล้ชิดกับนายสันติพร้อมพัฒน์ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยคะแนนนำโด่งมากค่ะคุณผู้ชม 2.6 แสนคะแนนทิ้งห่างคู่แข่งไป เยอะพอสมควรนะคะผู้ที่มาใช้สิทธิ์ในครั้งนี้เนี่ยก็กว่า 700,000 คนก็ถือว่าไปใช้สิทธิ์กันไม่มากแต่ดูช่วงคะแนนของแต่ละคนเนี่ยทิ้งห่างกันทั้ง3คนเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนอีกสนามหนึ่งที่น่าจับตาเหมือนกันอย่างที่บอกไปคือนายกอบจ.อุบลราชธานีคือจะหย่อนบัตรกันวันที่ 22 ธันวาคมนี้แล้ว เพราะว่าในเชิงการเมืองถือว่าแข่งขันกันดุเดือดมากแล้วก็โยงไปถึงการเมืองระดับชาติด้วยเพราะว่ามีกระแส ว่าคุณทักษิณเองก็เตรียมลงพื้นที่ช่วยหาเสียงอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราดูเฉพาะผู้สมัครของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อย่างเช่นนะคะคนที่หนึ่งก็คือนายการ กันตินันซึ่งเป็นอดีตนายกอบจ.สมัยที่แล้วด้วยคนนี้ก็เป็นตัวแทนจากเพื่อไทยมีนายสิทธิพลเลาหะวณิชซึ่งเป็นอดีตรองนายกอบจ.สมัยที่แล้วแล้วก็เป็นตัวแทนจากพรรคประชาชนนะคะส่วนคนนี้นะคะมาดามกบค่ะคุณจิตวรรณ หวังสุภกิจโกศลนะชื่อนามสกุลก็คือบ้านแป้งมันเนี่ยนะคะลงสมัครในนามอิสระด้วยค่ะแต่ก็มีเพื่อไทยภูมิใจไทยที่น่าจะต้องหนุนช่วยกันหาเสียงด้วยนะคะมีการวิเคราะห์กันว่าสนามนี้จะเป็นการวัดพลังสำคัญของบ้านใหญ่เลยนะคะสองบ้านนะในขณะที่พรรคประชาชนเองก็มีความหวังว่าอาจจะเป็นม้ามืดในพื้นที่ได้หรือไม่ผู้สมัครแต่ละคนก็ชูนโยบายที่เน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนอุบลราชธานีซึ่งประเด็นนี้นักวิชาการนะคะอาจารย์สถิธรธนานิธิโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าเองก็เคยให้สัมภาษณ์กับ The Active ThaiPBS เอาไว้นะคะว่าการเลือกตั้งสนามท้องถิ่นนั้นพิสูจน์ให้เราเห็นเลยว่า พรรคใหญ่ประกาศตัวชัดเจนค่ะลุยลงช่วยเลือกตั้งท้องถิ่นถ้าลุยลงไปช่วยแบบนี้ก็ถือว่าได้เปรียบพรรคเล็กอย่างแน่นอนนะคะโดยการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นก็จะเป็นการวางรากฐานให้มีความมั่นคงเพื่อจะเก็บเสียงของประชาชนไว้เป็นฐานคะแนนเพราะจากการเลือกตั้งสสที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมว่าการจะได้มาซึ่งคะแนนของพรรคการเมืองเนี่ยมันจะมี2ปัจจัยด้วยกันก็คือเรื่องของฐานเสียงและเรื่องของกระแสด้วยซึ่งสิ่งที่ต้องสร้างและสั่งสมไว้ก็คือเรื่องฐานเสียงนี่แหละค่ะและฐานเสียงก็มีความสำคัญฐานเสียงที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือสนามท้องถิ่นนั่นเองไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยประชาชนก็ล้วนส่งสัญญาณทั้งสิ้นว่าเดินเกมรุกเพื่อที่จะไปสู่การเมืองระดับชาติในปี 2570 นะคะก็โดย ให้ความสำคัญกับสนามการเมืองท้องถิ่นนี่แหละค่ะ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมก็คือในระดับของสนามท้องถิ่นเองนอกจากมิติของทางการเมืองแล้วการจัดการในท้องถิ่นโดยเฉพาะมิติของภัยพิบัติที่เราพูดตั้งแต่ต้นรายการมาถูกให้ความสำคัญมากน้อยกันแค่ไหนเพราะอย่างหนึ่งนะคะที่รองนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกล่าสุดวันนี้เลยค่ะก็คือปัญหาน้ำท่วมถือว่าเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่มากในเรื่องของภัยธรรมชาติของประเทศไทยเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งก็เกิดขึ้นทั่วทุกภาคของไทยด้วยภาคใต้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วหนักมากจริงๆในช่วงนี้ภาคเหนือก่อนหน้านี้เชียงรายเชียงใหม่ก็ตั้งแต่ช่วงกันยายนที่ผ่านมาตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูกันอยู่เลยเรื่อยมาจนถึงภาคกลางภาคอีสานเองก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องด้วยอย่างที่จังหวัดอุบลราชธานีที่เล่าไปบรรยากาศอบจ.ตอนนี้คึกคักก็เคยเจอกับปัญหาอุทกภัยเมื่อปี 2562 และปี 2565 นะคะโดยเฉพาะปี 65 นี่ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ 43 ปีค่ะพื้นที่การเกษตรถูกท่วมเป็นวงกว้างครอบคลุม 19 อำเภอและบ้านเรือนของประชาชนจมน้ำอีก 9 อำเภอหลังจากเผชิญกับฝนร่องมรสุมพายุโนรูแล้วก็เป็นพื้นที่ปลายน้ำของภาคอีสานด้วยนั่นทำให้การเลือกตั้งนายกอบจ.ที่จะเตรียมหย่อนบัตรกัน 22 ธันวาคมนี้ถูกจับตาแน่นอนนะว่ามีแนวทางเรื่องของการจัดการภัยพิบัติอยู่ในนโยบายการหาเสียงด้วยหรือไม่มีเสียงสะท้อนนะคะคุณผู้ชมว่า ท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญสำหรับการจัดการภัยพิบัติ เพื่อจะได้รับมืออย่างทันท่วงทีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ตามมาด้วยก็คือข้อจำกัดที่ติดมากับอำนาจของอบจ.ด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งประเด็นนี้นะคะถ้ามองกันในทางการเมืองเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าการหาเสียงเลือกนายกอบจ.อุบลราชธานีเวลานี้เข้มข้นนะคะมีทั้งผู้สมัครจากแกนนำของรัฐบาลอย่างเพื่อไทยและแกนนำฝ่ายค้านอย่างพลังประชาชนและผู้สมัครอิสระด้วยแต่ก็มีข้อสังเกตจากนักวิชาการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีว่าอีกปัญหาใหญ่ของอุบลคือปัญหาภัยพิบัติโดยเฉพาะน้ำท่วมโดยสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เป็นจังหวัดปลายน้ำสองสายน้ำหลักก็คือแม่น้ำมูลแม่น้ำชีไหลมาบรรจบกันค่ะก่อนจะไหลออกไปที่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมแม้ว่าประสบการณ์น้ำท่วมปี 65 จะทำให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้ดีขึ้นแต่กลับพบว่าการหาเสียงเลือกนายกอบจ.เวลานี้ซึ่งมีบทบาทสำคัญมากนะคะในการจัดการภัยพิบัติกลับไม่ได้ชูเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเลยค่ะรวมไปถึงไม่ได้เห็นแผนของการพัฒนาเมืองหรือการวางผังเมืองที่ชัดเจนด้วยเพราะถ้าหากไม่ทำเรื่องนี้จะพัฒนาเมืองไปเท่าไหร่เนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็อาจจะจัดการกับภัยพิบัติไม่ได้แล้วก็ต้องเริ่มต้นฟื้นฟูกันใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ
แต่ถามว่า นักการเมืองเนี่ยที่ลงหาเสียงเนี่ยในการเลือกตั้งอบจเนี่ยชูประเด็นภัยพิบัติเป็นปัญหาหลักของเมืองไหมผมบอกว่าไม่ผมยังไม่เห็นใครที่พูดชัดๆเลยว่าจะแก้ยังไงก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคืออำนาจเขาน้อยเขาก็เลยที่จะไม่สามารถจะชูประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นหลักได้แม้แต่ว่าผังเมืองของอุบลเองเนี่ยครับ แทนที่จะมีปัญหาภัยพิบัติเนี่ยเป็นเรื่องหลักของผังเมืองในการวางผังเมืองใช่ไหมครับเราไม่เห็นตรงนี้และอุบลเองเราก็ไม่เห็นสิ่งที่เรียกว่าโปรเจกต์ของเมืองใช่ไหมครับเราจะเห็นในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยชายแดนอะไรก็ว่าไปแต่เราไม่เห็นโปรเจกต์ของเมืองที่จะมองเมืองไปในภาพเดียวกันเพราะว่าถ้าจะพัฒนาเศรษฐกิจของเมืองเนี่ยแต่ถ้าคุณไม่สามารถรับมือกับภัยพิบัติได้เนี่ยต่อให้คุณพัฒนาไปเนี่ยคุณโดนภัยพิบัติทีเนี่ยคุณต้องฟื้นฟูกันใหม่เสียหายกันใหม่นะครับผม
อาจารย์ปฐวีก็ยอมรับนะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องของการจัดการภัยพิบัติไม่ได้ถูกชูในการเลือกตั้งท้องถิ่นส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าแม้แต่ท้องถิ่นเองก็ควรมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้แต่กฎหมายก็ยังมีข้อจำกัดทำให้ทำได้เฉพาะแค่บางเรื่องเท่านั้นด้วยค่ะคุณผู้ชมและอย่างที่บอกไปนะคะว่าอำนาจท้องถิ่นจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการภัยพิบัติได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพมีข้อจำกัดแบบนี้ล่ะจะพอมีทางออกให้กับเรื่องนี้ไหมอยากชวนคุณผู้ชมไปฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากรองศาสตราจารย์วีรศักดิ์เครือเทพคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้อธิบายเรื่องนี้เอาไว้ค่ะ
ประชาชนต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับภัยพิบัติด้วยตนเองให้มากที่สุด จะรอการช่วยเหลือจากภาครัฐเพียงลำพังไม่ได้จนกว่ามันเกินกำลังแล้วถึงค่อยรอให้หน่วยงานของรัฐมาให้การช่วยเหลือ รัฐต้องจัดการให้อำนาจสั่งการเบ็ดเสร็จกับการรับมือภัยพิบัติอยู่ที่พื้นที่ฉะนั้นโครงสร้างอำนาจควรจะถูกกระจายไปในพื้นที่ให้จัดการได้อย่างเบ็ดเสร็จ ครุภัณฑ์หรือเครื่องมือเกี่ยวกับการจัดการภัยพิบัติของรัฐต้องมีการจัดการที่ยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าเดิมอาจจะต้องมีการจัดการที่ให้เกิดการกระจายตัวของอุปกรณ์ลงไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงให้มากที่สุดเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการปัญหาได้อย่างรวดเร็ว สมมุติเราบอกถึงเหตุภัยน้ำท่วมก็ได้ที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้นะครับ เรามีโครงสร้างเรามีกรอบกฎหมายเรามีแผนเรามีกระบวนการที่เป็นทางการทั้งหมดเรียบร้อย แต่ทำไมเหตุน้ำท่วมที่ ภาคใต้ณวันนี้เนี่ยดูรุนแรงเป็นพิเศษซึ่งเรารู้ล่วงหน้าด้วยแต่ทำไมเวลาสั่งการลงไปในพื้นที่เนี่ย มันยัง ไม่ทั่วถึงหรือไม่หรือสื่อสารไม่ชัดเจนหรือไม่ประเด็นที่ทำให้ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ถอดบทเรียนกันว่าไอ้โครงสร้างที่มีพอหรือยังนะครับหรือแม้กระทั่งเกิดเหตุแล้วนะครับเกิดเหตุแล้วปุ๊บ เราจะเห็นเลยทุกหน่วยพร้อมจะลงไปช่วย จัดรถจัดกำลังจัดเรืออะไรต่างๆไป คำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า ทรัพยากรจากภายนอกที่ไปช่วย เขาไม่รู้จักพื้นที่ เรือวิ่งเข้าไปปุ๊บ เอ๊ะพื้นที่มีแมปมีแผนที่ให้คนภายนอกทำความเข้าใจแล้วรู้ได้ไหมว่าจุดเกิดเหตุจุดเสี่ยงชาวบ้านติดเกาะอยู่ตรงไหนผมว่าตรงนี้ก็ยังขาด ต้องอาศัยปากต่อปากผู้นำชุมชนเล่าผู้นำชุมชนพาไปถึงจะเข้าไปสู่ที่เกิดเหตุและช่วยเหลือคนออกมาได้ก็แสดงว่า ระบบ แผนเรายังครอบคลุมไม่พอไหม เป็นแผนแต่ตัวกระดาษหรือเปล่าแต่ไม่ใช่แผนที่เอาไปใช้งานจริงได้ ในโครงสร้างการจัดการภัยพิบัติเนี่ย ไม่ถึงกับเป็นข้อจำกัด โดยเฉพาะกรณีที่เกิดภัยระดับชาติเนี่ยการมีโครงสร้างการจัดการแบบรวมศูนย์อันนี้ถูกต้อง เพื่อให้เกิดเอกภาพ โควิดเป็นตัวอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดเอกภาพนะครับแต่ความหมายก็คือ ข้อมูล การตัดสินใจการสั่งการลงมาระดับพื้นที่ต้องเป็นเอกภาพจริงประเด็นที่2เนี่ยในกรณีปกติทั่วไปผมคิดว่าวันนี้ พอเรามีกฎหมาย หนึ่งฉบับที่วางมาตรการต่างๆเลยนะครับ มันมีข้อดีตรงที่บอกไปแล้วว่าทำให้เกิดกลไกเกิดเจ้าภาพรับผิดชอบชัดเจนขึ้น แต่ในทางกลับกันเนี่ย มันทำให้เกิดมาตรฐานเดียวที่ เอาไปบังคับใช้กับทุกพื้นที่ มันอาจจะฟังแล้วดูดีอะในทางบริหารราชการแผ่นดินใช่ไหมเป็นมาตรฐานเดียวกันเท่าเทียมกัน แต่อย่าลืมว่าภัยพิบัติมันไม่ใช่เรื่องที่มีมาตรฐานเดียว ภัยพิบัติเกิดที่ไหนเราก็ไม่รู้ ความรุนแรงเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ต้องเห็นของจริงก่อนถึงจะประเมินสถานการณ์หรือความรุนแรงได้นะครับ ฉะนั้นในโครงสร้างการจัดการในสภาวะปกตินะแบบรวมศูนย์ ผมว่าเป็นโจทย์ที่น่าจะต้องทบทวนด้วยเหมือนกัน ผมลองเสนอตัวเลือก หนึ่งก็คือใช้โครงสร้างเดิม แต่ปรับปรุงประสิทธิภาพในเชิงข้อมูล ในเชิงการจัดการอุปกรณ์ ทรัพยากรเครื่องไม้เครื่องมือรวมถึงบุคลากรให้ยืดหยุ่นกับพื้นที่มากขึ้น ไม่กระจุกอยู่ที่ส่วนกลางหรือ เฉพาะภูมิภาคนะครับ แต่อีกอันหนึ่งคือปรับใหญ่หน่อย ปรับใหญ่หน่อยก็คือเราใช้ concept ว่า หน่วยงานส่วนกลางเป็นคนวางมาตรฐาน เพื่อให้หน่วยงานระดับพื้นที่ ปฏิบัติตามให้สอดคล้องกัน เขาเรียก compliance นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในบางพื้นที่เขาอาจจะบอกว่าภายใต้มาตรฐานกลางนะ เขาคิดว่าโอเค ยอมรับได้จะเดินตามมาตรฐานตรงนั้น ฉะนั้นถ้าปรับใหญ่ภายใต้แนวคิดนี้เนี่ยมันต้องเปลี่ยนโครงสร้างพอสมควรเหมือนกัน ผมอาจจะเรียกว่า เราไม่ควรจะมีหน่วยราชการในลักษณะที่เรียกว่ากรม กรมเนี่ยมันมีความหมายคือเป็นหน่วยปฏิบัติการด้วย ลงมือทำงานด้วยในเชิงพื้นที่นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถออกแบบใหม่ว่าคนที่เซตมาตรฐานเนี่ยเป็นสำนักมาตรฐานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเลย หนึ่งหน่วยงานเลยขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีก็ได้เพื่อให้เกิดเอกภาพในการสั่งการ แล้วก็ให้ความรู้ทางวิชาการกับหน่วยงานในเชิงพื้นที่ เรียนรู้ฝึกปฏิบัติการ ร่วมซักซ้อมแผนอะไรก็ว่าไป แต่ในทางปฏิบัติก็ให้อิสระกับพื้นที่เลยตั้งแต่ กำหนดแผนประเมินสถานการณ์ของตัวเองใช่ไหม จัดเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือทรัพยากรอุปกรณ์ โดยที่ภาครัฐส่วนกลางให้การสนับสนุนตามจำเป็น